เขาว่ากันว่า รักที่ยิ่งใหญ่ ไม่มีรักใดเทียบรักของแม่ ความรักของแม่นั้นเบ่งบาน เมื่อได้ดูแลเด็กคนหนึ่งให้เติบโตอย่างมีความสุข ฉันคิดว่าในทุกวินาทีที่ได้ใช้เวลาร่วมกับเขา มันช่างมีคุณค่าและมีความสุขอยู่ในใจเสมอ ฉันคิดว่า ทุกความรู้สึกดีๆที่ส่งต่อผ่านความห่วงใย มันช่างแสนอบอุ่นและงดงาม ฉันคิดว่า หากแม้สามารถหยุดเวลาไว้ได้ แต่ไม่อาจหยุดความห่วงใยที่มีให้กันได้ ฉันยอมทำทุกอย่างเพื่อมอบความรักทั้งหมดที่มีให้เด็กคนนี้ แต่
คุณยายครับ เมื่อไหร่คุณแม่จะกลับมาครับ ผมคิดถึงคุณแม่แล้ว
โอ๊ย เรียกยายอีกแล้ว เขาก็รู้อายุฉันหมดสิ
POYD หยุดเวลาไม่หยุดความห่วงใย